สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ร้าน ขายของญี่ปุ่นมือสองในเมืองศรีสะเกษนะครับชื่อร้านว่าร้านแม่เตอร์2นะครับพี่น้องครับอยู่ข้างๆกับห้างโลตัสเมืองศรีสะเกษนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ ถนน 226 ทางออกจากศรีสะเกษสิไปทั้งผุนทั้งโลตัสนะครับพี่น้องร้านอยู่ข้างๆโลตัสครับ โซนนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เน็กไทครับ โซนนี้ก็สิเป็นรองเท้าแล้วก็เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายแล้วก็เป็นไม้ตีกอล์ฟก็มีนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้ถ้วยจานชามนี่หลายครับพี่น้องครับ โซนด้านหลังนี่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นเตียงนอนมีอย่างมีทุกอย่างเลยนะครับ พี่น้องครับบริเวณนี่ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ช่างนะครับ ในการตกแต่งบ้านต่างๆนี่ก็เป็นของใส่เล็กๆน้อยๆครับ อันนี้ก็เป็นกล้องรุ่นเก่านะครับ พี่น้องกล้องสมัยโบราณสมัยระบบฟิล์ม บริเวณในกระถ้วยจานชามแล้วก็กระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านญี่ปุ่นมือสองในเมืองศรีสะเกษเฮานะครับ พี่น้องครับชื่อร้านเพิ่นชื่อว่าร้านแม่เตอร์2นะครับ พี่น้องครับพิกัดร้านก็อยู่ข้างๆห้างโลตัสเมืองศรีสะเกษนั่นแหละครับ พี่น้องครับ